ล้มหนึ่ง อุ้ยตกพอตก อุ้ยคนเต็มเลย ร่วงสอง ร่วงสาม ข้างหลัง ยืนวงตั้งนานก็จบและ
เดี๋ยวของพ่อ 500ลาบูบูป้าดา5แม่5ก็ดีได้2ตัวเฮ้ย4ตัวนุ่น
ของหนู
ก็ของพ่อของแม่ของป้าดาของแจ็ค4ตัวเลย
ไม่ใช่ออกวงอีกอะ อาจจะออกทำไม อ่ะ
ได้เซตนึงแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้มาพาน้องไอเดียสุ่มทีมเล่นกันดีกว่า จะตึงแค่ไหนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องไอเดียด้วยนะครับ ไปดูในเกมกันเลย เย
เพราะว่าน้องไอเดียไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
้
หนูลงพ่อแล้วกัน
ไปตรงนั้น ได้ปืนแล้ว
พ่อเหรียญไปเลยหนูไม่เอาเหรียญ พ่อก็ไม่เอาเหรียญ
โอ้ยไม่มีปืนไม่มีปืน
หนูมีปืน ให้หนูยิงดีกว่าพ่อหนูมีปืน
ล้มหนึ่ง อุ้ยตกพอตก อุ้ยคนเต็มเลย ร่วงสอง ร่วงสาม ข้างหลัง โอ้ยป้าย โอ้โหคนลงเต็มเลย
ลงห้า
โอ้ ย โอเคลงห้าลงหกลงเจ็ดลงแปดลงอะไรก็ไม่รู้
ลงเก้า
แต่ที่รู้พวกของความของก่อน โอเคโอเค
อันนั้นมันของหนูนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวของใครของมัน
พ่อมันลงแล้วมัน
โอ้โห
พ่อมันลงแล้วมันมีปืนได้ไง
ก็เก็บของไง
ของอยู่นี่
คนอย่างเยอะตะเกีย
ใช่ เฮ้ย เจอปืนยิงมันไม่ตาย
โอ้โห คนเต็มมากเฮ้ยมีคนมีคนเพื่อนมีคน อยู่ไหน ช่วยเพื่อนก่อน ข้างบนเลยมีคนครับ เบอร์หนึ่งถึงแล้วโอเคเบอร์หนึ่งได้เบอร์หนึ่งได้
หนูเป็นเบอร์อะไรอ่ะหนูเป็นเบอร์3เหรอพ่อ
ใช่
พ่อเป็นเบอร์4เหรอ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเพื่อนช่วยเดี๋ยวไปช่วยเพื่อน ไม่ต้องห่วงเรากำลังจะไปช่วย เฮ้ยเบอร์หนึ่งมีตัว
เบอร์หนึ่งกระสุน เบอร์หนึ่งมีตัวแต่ว่ายิงไม่ได้เพราะว่ากระสุนหมด
ใช่หรือ
ใช่
ไหน
ห
ตะกี้
นูเห็นพื้นสีแดงอยู่อ่ะเมื่อกี้
นี่ไงนี่ไง โอ้ สามให้เพื่อน
หนูขอลงมาเก็บปืน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เปลี่ยนปืนดีกว่า เล่น M14 พ่อขอเล่น
ไม่เอา
M14 บ้าง เฮ้ย เล่นอีสองดีกว่า เอ้ยไม่ใช่ สองนี้ โอเค
พ่ออยู่ไหนอ่ะ อยู่กับเบอร์หนึ่ง
ขอเล่นสองบ้างละกัน โอ้ลูกครบ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ได้แม็กลั่นแล้ว โอ้ของแต่งเพียบตอนเนี้ย ไม่ที่หนึ่งก็ไม่รู้จะว่าอะไรแล้ว ไหนคนอยู่ไหน มาสิ ตอนนี้ได้3 คิวแล้วอะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
คืออะไรอ่ะแม่
เฮ้ย
แหละงงงง
หมดตี
อืม
เฮ้ยโดนคน โอ้โห M14 โคตรแรงเป็นไงนะครับ
พ่อยังไม่ได้ยิงใคร
ยิงไปเร็ว
ควาย
หมายถึงหนู
ก็ยิงที่
ยังไม่มี
เดี๋ยว
ไปตรงนั้น
คนเลย
อ๋อ
โทรไปหาตาสารมาก็คุยยาวเลย
อย่างแรงอย่างแรง M14 แรงจัด
ยังไม่ได้ยิงใครเลย
โอ้ย
กลัว
เบอร์สองเบอร์สองแยกไปไหน
พบศัตรูแล้ว
เบอร์สองเจอศัตรูแล้วโอ้ย
อายุไม่ได้ไปมันจะเป็นที่ละ
เบอร์สองล่วงอะเดีย
ไม่รู้จังไงอ่ะคนมันเยอะปืนหนูไม่มีแรง
อืมตั้งแต่ไปบ้านอ่ะ
ไม่รู้สิเดี๋ยวไปชุบเบอร์สองตรงนู้นแล้วกัน เบอร์สองบอกเจอจับปูแล้ว
อยู่วันก็เป็น
แม่ที่หนูใช้เมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะ
ช่วยด้วย
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวชุบ
ไอเดีย เนี่ย
ให้เพื่อนแป๊บนึง ไม่ต้องห่วง เบอร์สองเจอจับปู
เยี่ยมเลย
แม่อึ่งแล้วทำไมโทรไปถึงไม่ติดอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมานี่เร็ว
ไม่รู้ใช้ปืน
คิดว่าเป็นอะไรหรือ
ต้องใช้ปืนสลิงครับด่านเนี้ย ใช่ไหม
เฮ้ย
AK เขาว่าแรงนะครับแผ่นเนี้ย ไป
แต่ว่าปืนที่หนูแย่อะ
กลับไปช่วยน้องไอเดียก่อน
ไม่เป็นไร
นี่หมดตี้หมดตี้ไอเดียยิงหมดตี้เลยโคตรเก่ง แล้วเบอร์สองอยู่ไหนวะเนี่ย
อย่ามา มันก็เล่นกันอยู่เนี่ย
เบอร์สองอยู่ไหนวะเนี่ย จะบอกนะเบอร์สองกลับไปแก้แค้นละ เฮ้ย โอ้ย เบอร์หนึ่งเก็บไปหมดเลย เหลือ13คนเบอร์สองอยู่นู่นนี่วะ ไปหาเบอร์สองกันไหมเดี๋ยวปะ ไปหาเบอร์สองดีกว่า
เบอร์สองจุดไกลเหรอ
ใช่เบอร์สองอยู่ข้างบนเนี่ย ตอนนี้เหลือ13คน
อาทิตย์หน้าโรงเรียนก็ปิดละ
เบอร์สอง mark อยู่ตรงไหนไม่รู้อะ
เดี๋ยวจะขอเงินยายวันมือ
เดี๋ยวเช็คโดนดูก่อน
1,000เงินยายอึ่ง1,000ค่ามัน26ยายวันกับยายอึ่งเขาได้วันที่26
I'm being hunted.
นี่
เฮ้ยปกป้องแมวขาว เบอร์หนึ่ง เราต้องปกป้องเบอร์หนึ่งให้ได้ เดี๋ยวไปเบอร์หนึ่งโดนล่า
เบอร์หนึ่ง
ดูไงมันโดดลงมาข้างล่างแล้ว
สีแดงเหรอ
นี่ขอค่าน้ำมันเขาหน่อย
ล่วง เอ้ยจะขึ้นรถทำไมอ่ะไม่ได้กดขึ้นรถเลย
เขาต้องดูเลขข้างหลังบัตรประชาชน
เออ ล่าตีพี่เหรอ
ไม่ใช่เลขท้าย13หลักนะ เลขหลังบัตร
เฮ้ย
เดียโดนอะไร
โดนอะไรนี่หน่อยโดนตก
ตกเหรอ
ใช่ตกก้อนหิน
เพื่อนชุบได้ปะล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ท้ายสุดของบัตรประชาชน
ไม่รู้
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ข้างหลังบัตรไม่ใช่เลข 13 หลักของเรานะ
โอเคเดี๋ยวพ่อลงไปชุบ เดี๋ยวพ่อลงไปชุบรอแป๊บนึงนะ เฮ้ยมีตัวโดดลงมา
เขาไม่ได้มันเลขหลังบัตรไม่ใช่หรอไม่ได้เลขท้ายบัตร
โอ้โห โดน จะไปชุบไอเดียทั้งหน่อย
เลขหลังของบัตรประชาชนนั่นแหละ13หลักอ่ะตัวสุดท้าย
ไม่ใช่เลขของหลังบัตรที่มีตัวภาษาอังกฤษข้างหน้าหรอ
เพื่อนชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อย
ไม่น่าไม่ใช่เลขบัตรประชาชน
ถ้าหนู
ทำไมอ่ะ
ชุบหน่อยครับชุบหน่อยครับ
ไปอ่านมาทำไมมันคนละเพจเนี่ย
หมดแล้วนะเดีย
มันก็จะหมดแล้วเหมือนกัน
มันแจ็คตักไปแล้ว อร่อยปะ
โอ้โหเพื่อนชุบหน่อยโอเคสวย
แล้วก็ทำใหม่ เหลืออีก
สวยครับสวยครับ เพื่อนเข้าตู้ชุบหน่อย
กิน
ถ้าไม่รู้ก็อ่านมา
ไม่เบื่อนะฟักทองอ่ะ
แม่ ไม่อยากกิน
ไม่อยากกินก็วางไว้
ตู้อยู่ฝั่งนู้น
เอาวางไว้อย่างนั้น
โอ้โหไม่ชุบก่อนแล้วครับเพื่อน จบเลย
เลข2ยายวัน
โอ้โห ความหวังของหมู่บ้าน6คนสุดท้ายด้วย
หนูไม่ได้
ไม่น่าจะได้ที่หนึ่งแล้ว
ได้ 5,000 มาได้ตอนไหน
รอเขาเคลียร์ของบัตรประชาชนเอ้ยของคนจนหมดก่อน
รู้ไง รู้ไง รู้ไงครับ อ้าวนอนทำอะไร
ของหนูเลขกะไอเลข8
ขวา
เลข8เหมือนพี่เลย ซ้ายเลย
หนึ่งใช่ปะว่า112970019509 8อ่ะเลข8
พี่หยองอ่ะ 16240199826นั่น
1 กลางกลาง
เหลือ5คนสุดท้ายแล้ว
แต่พี่ดาก็ได้ก่อนเขาอยู่ดีพี่ดามีบัตรคนจนเนี่ย เดี๋ยวรอเดี๋ยวถูกกินเงินพี่ดาก่อน
ได้ก่อน
โอ๊ยแม่
เดี๋ยวป้าดาจะได้เงินนะ
แม่
ไม่ให้หรอกจะไปซื้อโทรศัพท์
ซื้อเผื่อหนูด้วยเครื่อง
ไปดาว iPad เยาวันที่เหลือผ่อนเอา
โอ้โห วิ่งวนทำไมเนี่ยไม่ทำอะไรเลย
ฮะ พี่ดาจะเรียนถามเลี้ยงหมูทะหน่อยจะไป
ได้
บื้อยาจริงๆ
ให้ยีอ่องเลี้ยงก่อนมันถูกหวย
อันถูกหวยลาวมา1,000 กว่าบาท แต่ไม่ทันแล้ว
กินไปแล้ว
เลี้ยงไปแล้ว
ต้องไปเรียกยายอึ้งกับยายวันมาก่อนถึงที่หมื่น
เออยายวัน10,000ยายอึ่ง10,000แม่พี่อ๋อง10,000แม่อ้วน10,000เอา30,000แล้วเดี๋ยวไปรับ
แม่ 40,000
40,000พี่ได้อีก10,000
เออ
เออก็แม่ยุแม่ ก็เรียกพี่อ๋องมันผิด step ไงต้องเรียกอีอ้วน
ไม่
ไม่นี่เขามีคนเขาค้านอยู่มันเรียกไม่ได้ไง
แม่หย่องก็ต้องหารสองไงหย่อง5,000พี่5,000
แม่บอกกู ไม่ให้ใครสักพัน
ต้องไปถ่ายนะไอเดียกับพอดีก่อนนะ
อะไร อยากกิน
ไปบอกย่านะบอกย่าแล้ว
อะไร อ่ะ
ได้แต่ตังปู่มา
ของแม่อะไรวะ
ถ้าฟองมันน่ารักเลยอยากกิน
4 คนสุดท้ายไม่ทำอะไรเลยเพื่อน
ไม่มีแล้วลูกมีแค่นี้แหละ
เวลาเยอะแยะเนี่ยหาเหรียญชุบก็ได้แล้วมั้ง
พรุ่งนี้ค่อยทำใหม่
530200003 782
โอ้โห
ไข่
โอ้ยของพี่แจ็คได้ก่อนไอ้อุ้ม
อะไรนะ ไม่ได้พ่อมีอะไรนะที่เยอะไง
ยังไงยืนวงเลย
พ่อไม่ได้บัตรคนจนก็ได้แม่แล้วไง
พ่อไม่ได้
ช่วยด้วย
ของพี่แจ็คได้ก่อนไอ้อุ้ม 5,000
ยืนวงที่
พี่แจ็คเลข2
โอ้โหหัวต้นๆเลยนี่หว่า
เออ
คนเยอะจัด
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เดี๋ยวพี่ก็ได้นะ
ยืนวงตั้งนานก็จบแล้ว
เดี๋ยวของพ่อ 500ลาบูบูประดา5แม่5ตอนนี้ได้2ตัวเฮ้ย4ตัวนุด
ของหนู
ก็ของพ่อของแม่ของป้าดาของแจ็ค4ตัวเลย
ไม่ใช่ออกวงอีกอะ อาจจะออกทำไม อ่ะ
ได้เซตนึงแล้วนะ box set เลยนะ
โอ้โห
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เอาลาบูบูอีกแล้วเหรอ
เล่นอะไรของมึงวะน่ะ
ขอหวยมาเนี่ยไม่ถูกสักทีเลยแหละ
มึงชุบตั้งนานก็จบแล้ว
นะเดี๋ยวโอ้โห
ขอโทษ
โอ้โห
พี่ว่ามันถูกหวยลาวมา
จบเลย
ไม่ชอบ
1,900 1,900หรือ1,800นะ
แม่
1,980
แม่
1,980
แม่ไม่ชอบหวยในวันชอบหวย 798
อ่ะหวยอะไรนะ
ตั้งนานไม่ชุบ
798
นี่มัวทำอะไรก็ไม่รู้ ตายซะจบ
อ้วน
ศัตรูอยู่นี่
น้อง
เออ มาให้เขายิงตายตั้งนานก็จบแล้ว
798
ไม่รู้ไปวิ่งทำอะไรเนาะเดียวเนาะ ชุบตั้งนานก็ไม่ชุบ ไปยืนวงตอน
วันจำงวดนั้นได้ไหมที่มันออกมันขึ้นมาความทรงจำหนู
โอ้โห ขัดใจมากเลยครับเพื่อนเล่นโอ้โหโคตรขัดใจเลย
แล้วหนูก็พูดกับอ้วนเนี่ย
ต่อไปก็ต้องชวนเพื่อนคนนี้มาแล้วนะ
มันออกบ่อย
เออ
พอตอนเย็นมาออก
โอเคครับวันนี้ น้องไอเดียขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
โทรบอกประสานอยู่ว่า